สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับอ้อยแล้วก็น้องเล็กนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ อ้อยกับน้องเล็กพามาอยู่ที่ตำบลหนองไผ่อำเภอหนองขาย่างจังหวัดอุทัยธานีนะคะ วันนี้อ้อยพามาดูเป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะสำหรับแบ่งขายนะคะ อยู่ที่อำเภอหนองขาย่าง ตำบลหนองไผ่นะคะ
ครับ
แปลงนี้ชุดนี้จะมีทั้งหมด แปด แปลงนะคะ
ครับผม
ตรงนี้คือด้านหน้าแปลงของของเรานะคะ จะเป็น
ครับ
ถนนดิน ห้า เมตร เป็นทางสาธารณะโรยด้วยหินคลุกนะคะ
ครับ ครับ
จะเห็นแบบนี้เลยนะคะ รถสิบล้อก็จะบดอัดให้เราเรียบร้อย
ทางเราก็ทำยอมทำถนนเป็นทางสาธารณะให้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ด้านหน้าเป็นถนนนะคะ แล้วก็จะด้านขวามือของเรานี่ก็จะเป็นลำเหมืองสาธารณประโยชน์อีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ ใช่ครับ
อ่ะ
อ่า เป็นลำเหมืองคู่กับทางไปเลยนะครับ แล้วก็ท้ายแปลงก็มีลำเหมืองอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ คือด้านหน้าแปลงของเราเนี่ยจะหันไปทางทิศใต้
ครับ
ซึ่งจะเป็นหลักฮวงอะไรนะฮวงจุ้ยใช่ไหมคะอ่ะด้านหน้าแปลงก็หันทางทิศใต้
ตามหลัก ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ย
แล้วก็จะมีลำเหมือง
ครับ
แล้วก็จะมีวิวเขาของวัดมงคลรัตนคีรีนะคะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยว
ดูภาพมุมสูงประกอบนะคะ
เดี๋ยวดูภาพมุมสูงประกอบไปด้วยนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวดูแปลนของ แผนที่
ครับ
ที่เรา ทำจัดสรรไว้นะคะพร้อมด้วยราคาแล้วก็ระยะด้วยนะคะ
ครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตั้งแต่ทางเข้าแปลงที่ดินของเราเลยนะคะ
โอเคครับ
ตรงนี้ ที่น้องเล็กส่องไปก็จะเป็นถนนลาดยางนะเส้นนี้เขามาจากถนนเส้นหลักสามสามสาม
ครับ ใช่ ครับ
เข้าตรงหมู่บ้านหนองสโหนนะคะ ตรงนี้นะ
ครับ ก็เลยเอาเอามาจากอุทัยนะครับ ท่านผู้ชม ก็เลยอำเภอหนองขยางมานิดนึง
อบต เลยอบตหนอง
เลยอบตหนองไผ่มานะครับ
มานิดนึงนะคะ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
มาสักหนึ่งกิโลก็ถึงโครงการเราแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ อ่าจะเป็นถนน ลาดยางเป็นแบบสวนเลนได้นะคะ
ครับ
ถ้าไปด้านในนี่ก็คือไปชัยนาทหรือไปอะไรนะวัดสิงห์ไหม
ไปไปหนองมะโมงชัยนาทวัดสิงห์ไปได้นะครับไป
ไปได้หมดนะคะ
สุพงสุพรรณไปได้หมดนะพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
ไป อ่าบ้านไร่ก็ไปได้นะ แต่ก็
เส้นนี้
แยกกันเอาแล้วกันไปซ้ายไปขวานะครับ
เออใช่ค่ะ
ไปได้หมด
ตรงนี้นะคะก็จะอยู่ห่างจากหมู่บ้านอยู่ที่ประมาณหกร้อยเมตรนะคะ
ครับ
ห้าร้อยถึงหกร้อยเมตร ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านเป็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 นหย่อมหย่อมเนาะบ้านใครบ้านมัน
ครับ
อันนี้อาจจะเป็นห้างเล็ก
อันนี้ อันนี้นี่เป็นห้างนานะครับ
ๆใช่ค่ะ
เนี่ยครับในนี่นี่ก็ห้างนานะครับ
ไฟ ใช่
แล้วก็ไปข้างในก็มีคนอยู่อีกสองสามหลัง
ใช่
นะครับ
ตรงนี้นะคะ ไฟเนี่ยเขาใช้เป็นของเขาเดินกันมาเองก่อนนะแต่ถ้าของเราเนี่ยใครอยากปลูกบ้าน
ใช่ ครับ
อยากใช้มีไฟฟ้ามีประปานะสามารถปลูกบ้านแล้วก็ขอ
ครับ เป็น
ขอกับทางไฟฟ้าได้เลยนะคะ
ใช่ ก็ ปลูกบ้านนะครับ แล้วก็
ให้มีบ้านเลขที่
ปลูกห้องน้ำแล้วขอบ้านเลขที่
ใช่
แล้วก็ขอทางการไฟฟ้า
ใช่
เอาไฟมาใช้ได้เลย หลายๆหลายๆบ้านก็จะขอได้ง่ายขึ้นนะครับ
ใช่ เพราะว่าทางเราเนี่ยด้วยราคาขนาดนี้เราไม่ได้ให้แบบไฟลงมาพร้อมนะคะ
ก็ ครับผม
เดี๋ยวมาดูแปลงแรกเลยนะคะ แปลงแรกของเราเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งไร่สองงานหกสิบเจ็ดตารางวานะคะ
ครับ ครับ
หน้าแปลงของเราอ่ะจะกว้างอยู่ที่ ห้าสิบสี่เมตรนะคะ
จากหลักนี้เลยนะ ท่านผู้ชมก็คือไปถึงต้นตาลต้นนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะที่มีหลักแดง
ตรงข้ามกับต้นตาลนะครับ
ค่ะ
ก็ไปหลักโน้นมาหลักนี้ รูปแปลงของเราเนี่ยจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ
จะเป็นสี่เหลี่ยม
แล้วก็ด้านด้านหน้าถนน
ตรงนี้ก็เป็นระยะ
ก็จะเว้นระยะ ระยะทางไว้ให้นะครับเขาเรียกรัศมีทางเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค
แปลงนี้นะคะ ราคาเราจะอยู่ที่ห้าแสนนะคะ
ครับ
เพราะว่าแปลงนี้จะติดถนนสองด้านก็คือด้านถนนลาดยางกับด้านถนนที่เป็น
ใช่
ถนนโลหินคุกตรงนี้นะคะ
ใช่ครับ ก็ พื้นที่อ๋อ พอพอใช้งานเลยพี่อ้อยเนาะ
ใช่ค่ะสำหรับคนที่อยากปลูกบ้านหลังเล็กๆนะคะแล้วก็ทำสวน
ครับ เหมาะด้วยแปลงแรกนะครับ
ใช่ค่ะ ทางเข้าออกสะดวกนะคะ
ครับ
ไม่เปี่ยวนะโซนนี้ไม่เปี่ยวนะคะ
ก็ ด้านข้างถนนด้านข้างเราเปิดเป็นสาธารณะเราทำให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
อย่างที่แผนกล้องไปเนี่ยครับ
เป็นแบบนี้เลยนะคะบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ครับ ก็บรรยากาศก็เป็นท้องไร่ท้องนานะครับ มีควาย
บรรยากาศยามเย็น
นะครับ ตอนนี้มีควาย
เดี๋ยวถ้าเดินเข้าไปประมาณแปลงที่ห้าหกเจ็ดแปดประมาณนี้แปลงที่เลยจากแปลงแปลงนี้ไปแปลงหนึ่งไปเนี่ยก็จะเห็นวิวเขานะคะ
ครับ
แปลงหนึ่งเนี่ยอาจจะ
แปลงหนึ่งต้องอยู่ที่ถนนเส้นหลักนะครับ
ใช่ค่ะ
ถึงจะเห็นเมื่อกี้นะที่เรายืนน่ะ
ใช่
อ่าถ้าเราไปอยู่ตรงกลางๆแปลงอ่ะเห็น
ใช่
เพราะว่ามันมีต้นไม้บังอยู่นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะอ่าพอสุดจากแปลงหนึ่งแล้วก็คือจะมาเป็นแปลง เอ สอง ก็ทุกแปลงของเราเนี่ยจะทำทางลงประมาณนี้ให้ไว้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าจะได้สะดวกในการกลับรถหรืออะไรนะคะแปลงสองเนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ
ครับ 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 ครับหนึ่งไร่
หนึ่งไร่นี่ก็คือราคา ทุกแปลงที่เป็นราคาอ่าที่หนึ่งไร่จะราคาอยู่ที่สองแสนห้านะคะ
ครับ ครับผม
แปลงสองเนี่ยหน้ากว้างจะอยู่ที่สามสิบสามเมตรนะคะ
ก็คือจุดที่เราบอกว่าทางลงเมื่อกี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้แล้วก็ไปจุดที่เสานะครับ
อ่า มาจนถึงมุมนู้น อ่าตรงเนี้ยสามสิบสามเมตร
เสาเอียงๆหน่อย ครับสามสิบสามเมตรนะครับ
อ่า
ทุกแปลงหนึ่งไร่จะระยะใกล้เคียงกันนะสามสิบเมตร
ใช่ค่ะ
บวกๆนะครับ
อ่ะน้องเล็ก
ครับผม
แปลงที่สองเองก็จะเห็นวิวเขาแบบนี้แล้ว
ครับ
ซึ่งเขานี้ก็จะเป็นเขาวัดมงคลรัตนคีรีหรือ
หรือเขาหนองระแหงนะครับ
ใช่ค่ะเขานี้ก็เป็นสำหรับอ่าเวลามีอะไรนะออกพรรษาใช่ไหมที่เขาตบะเทโว
อ๋อใช่ครับ
ใช่ค่ะแล้ววัดนี้ก็มีแม่ชีถ้าใครอยากปฏิบัติธรรมนะคะก็มีไปปฏิบัติธรรมได้เลยนะมีไหม
ครับ มีมีพระไหมวันนี้
มีค่ะ
อ๋อนึกว่ามีแต่แม่ชี
มีมีพระมีแม่ชีนะสามารถไปปฏิบัติธรรมที่วัดนี้ได้เลยสงบเงียบแล้วก็มีสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ดีอยู่นะคะได้
<laughs> ครับ ครับ ก็วัดเนี้ยนะ เรื่องตักบาตรเทโวก็เป็นสองรองจากวัดวัดที่อุทัยนะครับ
ใช่ค่ะวัดพุทธมงคล
ใช่ อันนั้นคือเป็นเขาเรียกอะไรมีสี่ร้อยกว่าขั้น อันนี้ก็ใกล้เคียงกันนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้น่าจะประมาณสามร้อยกว่าขั้นไม่ใช่
อ่า ความสูงอ่าระดับของพื้นนะคะก็จะอยู่ห่างจากอันนี้ประมาณหนึ่งเมตรเนาะเพราะว่าเราถมถมถนนสูงขึ้นมานะคะ
อ่า ต่ำกว่ากว่าถนนเนี่ยประมาณเมตรหนึ่งนะครับแล้วก็น้ำไม่ท่วมนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น้ำไม่ท่วมนะครับ การันตีตรงนี้น้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับ
แปลงนี้เป็นแปลง เอ สาม แล้วนะคะ
ครับ
เอ สาม ก็หนึ่งไร่นะคะ
ครับผม
ราคาก็อยู่ที่ราคาเดียวกันเลยอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ถ้าแปลงไหนที่เป็นหนึ่งไร่ สองแสนห้าหมื่น หมดเลยนะคะ
ครับผม
ราคานี้จับต้องได้นะสำหรับคนที่อยากมีบ้านหลังเล็กๆนี่สามารถมาดูก่อนได้เลยนะคะเลือกพื้นที่ได้เลยนะคะ
ครับ เรามีต้นตาลนะครับ ต้นตาลสาธารณะนะครับ มีอยู่สามสี่ต้นนะครับ
<laughs>
ให้ได้ใช้สอยได้กินนะครับ
ให้เก็บผลผลิตเอาเองใช่ไหม
ให้เก็บผลผลิตแบ่งแบ่งกันนะครับ เป็นต้นตาลเพศเมียนะ ถึงหน้าออกเขาก็จะออก
เอสามเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบสองเมตรนะคะจะจะเอ่อหน้ากว้างเนี่ยจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะความลึกนี่ก็อยู่ที่ระดับห้าสิบ
ครับ ครับ ความลึกนี่ก็อยู่ประมาณ
ห้าสิบเมตร
อ่าต่ำกว่าเมตรนะ
หมายถึงว่าลึกไปด้านหลังไม่ใช่ลึก
อ๋อความลึกหมายความว่า อ๋อ
<laughs> ลึกไปด้านหลังแปลงไม่ใช่ไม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 ่พี่ไม่ได้หมายความว่าลึก
เออ อ๋อ ผมพี่พี่อ้อยต้องบอกว่าผมยาวนะ
<laughs> อ๋อยาวไง
อืมผมถนัดยาวมากกว่า
<laughs> พี่ขอโทษ
ถ้าลึก ลึกผมนึกถึงชั้นบาดาลเลยล่ะ
<laughs> อ๋อโอเค
<laughs>
มาถึง เอ สี่ นะคะ เอ สี่ นี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นแปลงเนี้ยจะเนื้อที่อยู่ที่สองไร่
ครับ ครับ
แล้วก็มีบาดาล
จุดเด่นคือบาดาลนะครับ แปลงนี้
แล้วก็มี
แล้วลึกมากด้วย เขาเขาบอกว่าลึก จนน้ำออกเนาะ
ใช่ค่ะ สามารถใช้เนี่ยได้ทั้งแปลงทั้งหมดสิบไร่นี่เลยแต่จริงๆ
ผมพูดแปลกไหมผมพูดแปลกไหมลึกจนน้ำออกมันก็จะเรียกบาดาลได้ไงมันไม่มีมันต้องมีน้ำดิเนาะ
<laughs> ซึ่ง
ร้อยยี่สิบเมตรเขาบอกอยู่ครับ
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งหมดถึงสิบ สิบไร่นี่เลยแต่
ครับ
เราย่อมาให้เหลือสองไร่
อ่าใครชอบแปลงนี้หรือใครใจดี
<laughs> จะเหมา
จะแบบว่าไงพี่อ้อย
<laughs> เนื้อที่ไม่พออยากได้
แบ่งให้เพื่อนบ้านใช้รดน้ำต้นมงต้นไม
โอ้
ประมาณนี้
พี่นึกว่าจะให้เหมาไปเลย <laughs> อีกสองสามแปลงอะไรประมาณนี้จะได้คุ้มกับบาดาล
โอ้โห ก็แล้วแต่ แล้วแต่เขาแล้วแต่เขาแต่
แปลงนี้นะคะ เนื้อที่สองไร่ หน้ากว้างอยู่ที่ห้าสิบเก้าเมตรนะคะ
โอ้โห
แล้วก็จะมีสระลูกน้อยๆ
เลขสวยเลยเนี่ย
อืม
ห้าสิบเก้าเมตรนะครับ
แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีสระลูกน้อย
อ่า
เดี๋ยวดูจากภาพมุมสูงอีกทีนึงนะคะ
มี มีสระลูกน้อยอยู่สระหนึ่งนะครับนะ
สามารถเอาไว้เก็บกักน้ำได้
ก็คือ ก็คือบ่อนะจะอยู่
ริม
ริม
ริมทางด้าน
ริมทางด้านติดต่อกับเขาเลย
ทิศตะวันออก
ครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันจะนี่ไง ทิศตะวันออกนะของ
อ่าทิศทิศทิศตะวันออกกับทิศ
เหนือ
เหนือนะครับ
ใช่ค่ะ
อยู่มุมมุมนั้น
ใช่
ก็ดึงมาพักในสระได้แล้วก็แจกจ่าย
ปลูกบ้านโซนประมาณโซนนี้ได้เนาะ
ได้นะครับสองไร่กว้างมากนะครับ
จ้ะ สำหรับคนที่อยาก
ราคาขั้นพิเศษไปด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ราคาแปลงนี้อยู่ที่ห้าแสนห้านะคะ
ครับ
จากจะต้องไปเจาะบาดาลที่แสนกว่าบาท เราก็ย่อลงมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
ใช่ เรา
สองไร่
ย้าย เราย้ายน้ำมาให้จุดนี้อยู่แล้ว
<laughs> อันนี้คือพื้นที่ของสองไร่นะคะ
ครับ
จะยาวมาถึงนี่เลยนะคะ นี่บรรยากาศนี่โอ้โห จะบอกว่าแปลงสองไร่บรรยากาศคือสวยมาก
โห นี่ ภูเขาเห็ดนะพี่อ้อยนะเขาได้กันน่ะปีหนึ่งอะร้อยกว่าโลนะ
เห็ดโคน ใช่ แต่ต้อง
เฉพาะครอบครัวหนึ่งนะร้อยกว่าโล
ต้องไปต้องตื่นแต่เช้าอะไปแข่งกับเขา
ไม่ใช่ หาทั้งวันทั้งคืนเลยร้อยกว่าโล
<laughs>
<laughs> เดินนะ
น้องเล็กพูดให้พี่ไม่มีกำลังใจในการไปหาเลย
<laughs> ก็เขาหากันได้จริงๆบางคนได้เป็นสิบโลนู่นนะครับ
เราอะรอซื้ออย่างเดียวไม่ได้กินนะคะ
ครับ ถ้าภูเขามันเป็นเป็นยังไงอ่ะเหมือนเหมือนไม่ใช่หินล้วนอะนะมันมีดินมีอะไรเงี้ยครับ
เป็นดินใช่มันเป็นมันมีแร่ธาตุเยอะนะคะ
ครับ
อ่ะแปลงนี้ก็จะเป็นแปลง เอ ห้า แล้วนะคะ
ครับ
แปลงนี้ก็อยู่ในเนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ
โอ้โหสวยมากเลย
ใช่ค่ะ เอ ห้า นี่หน้ากว้างยี่สิบเก้าเมตร
ยี่สิบเก้าเมตรเลขสวยอีกแหละ
ใช่
อืมแสดงว่าถ้าถ้าแคบมันจะลึกใช่ไหมพี่อ้อย
เล็กๆกระทัดรัด ใช่ค่ะ ก็จะลึกลึกไปประมาณห้าสิบกว่าๆหน่อยๆ
ต้อง ต้องพูดลึกเนี่ยเขาไม่เข้าใจอีก
<laughs> ซึ่งโซนนี้พื้นที่ก็จะเหมือนเหมือนที่นาขั้นบันไดอ่ะ
อ่ะ อืม
ด้านติดตรงนู้นก็จะ
มันไม่มันมันก็ไม่ไม่
มันต่ำนิดหน่อย แต่อันนี้ก็จะสูงแต่ก็ไม่ไม่ได้แบบว่าสูงจนเยอะเกินไป
ไม่
แต่ก็คือของเราอ่ะ จะสูงกว่าแปลงด้านหลังนะ ที่นาด้านหลังนะคะ
อ่า มันมันต่ำมันสูงกว่ากันไม่มากนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ของเราอ่ะ
เดี๋ยวผมขอขยับกล้องนิดนึงผมปวดมือมากเลยตอนนี้
อ่ะโอเค
เพราะว่า
มันยาวไง
ทาง มันยาว
อ๋อน้องเล็กใช้ก้านยาวไปนะคะ โอเค พอมาถึงแปลง เอ หก นะคะ เนื้อที่ก็หนึ่งไร่
ครับ หนึ่งไร่เช่นกันนะครับ
หน้า หน้ากว้างสามสิบ
เราก็
นายกคนที่สามสิบเหรอ ไม่ใช่ไหม <laughs> พี่ก็ไม่รู้จะวนให้มันเป็นอะไรได้ไง
<laughs> อันนี้ ผม ผมผมไม่พูดถึง
<laughs> อ่ะ แปลงนี้ หน้ากว้างสามสิบ เนื้อที่หนึ่งไร่เหมือนกันนะคะ ราคาเดียวกันเลยนะ
ครับ
ท่านใดที่แบบอยากอยาก
แปลงนี้ก็สวยนะพี่อ้อยเนาะ
ใช่ อยากเลือกความใกล้ไกลหรือประมาณบรรยากาศวิววิวอย่างเงี้ย วิวอย่างนี้เลย
นี่นะครับ ท่านผู้ชมฝั่งโน้นก็มีน้ำนะครับนะ
น้ำของเขา
น้ำของเขาเราก็ขอก็ใช้ได้นะ
เพราะว่าถ้าเราจะใช้แบบแค่รดน้ำต้นไม้อะไรเงี้ย
อ่า
ลองคุยกับนายกดูนะคะ
ครับครับ
สระนายกนะคะ <laughs> นายก
ครับ คุยกับนายก
ผู้ใจดีของเรา
ลูกลูกนายก
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ เอ หก นะคะ แล้วก็จะเหลือ เอ เจ็ด กับ เอ แปด นะคะ ซึ่ง เอ เจ็ด เนี่ย จะอยู่ ด้านหน้านี้
ครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูภาพมุมสูง ผมจะบินภาพมุมสูงประกอบไปด้วยนะ เดี๋ยวขึ้นขึ้นให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าทำความเข้าใจว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง มีเนื้อที่รูปร่างเป็นยังไงนะครับ
ใช่ค่ะ อ่า อันนี้ เอ เจ็ด
เราอาจจะอธิบายไม่ไม่ชัดเจนมากเท่าไหร่นะครับ
อืม ทางเข้าเหมือนกันเราทำให้ทุกแปลงเลย
ครับ
เป็นทางเข้าแบบนี้นะคะทางลงไว้
ทางลงหมดเลย ครับ
เผื่อเวลากลับรถหรืออะไร หรือถ้าแบบซื้อแล้วอยากจะถมให้เสมออะไรเงี้ยก็บอกได้
วันนั้นผมกลับรถ
น้องเล็กไม่ได้กลับบนทางลงนะคะ น้องเล็กลงไปด้านข้างค่ะ แล้วน้องเล็กก็ใช้จอบขุดเอาเอง น้องเล็กอยากลอง
<laughs> ผมลงไปข้างๆนะครับ รอชี้ฟ้าไปเลย
แปลง เอ เจ็ด เนี่ย หน้ากว้างอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เมตรนะคะ น้องเล็ก
ครับผม
คือแปลงนี้ที่เราเดินมานี้นะคะแปลงนี้เลย
อ่า ครับ
ค่ะ
จะบอกท่านผู้ชมอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ถ้าซื้อแปลงนี้ถ้าไม่ขุด อ่า เนื้อที่ตัวเองมาถมบ้านถมอะไรที่ปลูก มีดินฝั่งตรงข้ามนะครับ เจรจากันได้ นะครับ
อ๋อ
ก็มาถมเป็นที่ตัวเองได้ หรือไม่งั้นก็จกสระมาถมเป็นที่ตัวเองได้
คือใช่ ใช่
เรามี อ่า รถแมคโครไว้บริการนะ แต่จ่ายตังค์ทีหลัง
ต้องจ้าง <laughs> ต้องจ้างนะคะ คือถ้าอยากได้ดินใกล้ๆเนี่ย ก็คือเดี๋ยวลองคุยกับฝั่งตรงข้ามดู เพราะว่าเขาขุดสระแล้วเขาก็ให้เราถมดินนะคะ
ครับ ครับ
ดินเราก็จะได้ใกล้
อ่ะ มาดูแปลงสุดท้ายนะครับ พี่อ้อย
ๆ ใช่ค่ะ แปลงนี้ก็คือเป็นแปลงที่แปดนะคะ ซึ่งของเราแปลงที่แปดก็คือเริ่มจากจุดนี้เลย
ครับ
เพราะว่าเราแปลงที่แปดเนี่ยเราจะเอาถนนแค่มาเจาะนะเจาะเจาะให้ถึงถึงแปลงที่ดินก็คือตรงนี้เลยหลักเขตตรงนี้
ใช่ใช่ ครับ ครับ นี่
ตรงนี้กับตรงนู้น อ่ะ
ครับ
ตรงนี้นะคะ
นี่นะครับ กับตรงนี้นะครับเริ่ม
อ่ะ แล้วก็
ก็คือเต็มพื้นที่เลยตรงนี้ไม่ต้องหักถนนนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็น่าจะแคบไอ้นะอะไรนะ ความอะไรนะ
อ่า ตรงเนี้ยน่าจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เมตร
อ่า ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
ตรงหน้าแปลงนะ
ยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ส่วนความลึก อ่า ความลึก
ลึกลงไปอยู่ที่ ห้าสิบสอง เมตรเลย
ความยาวนะครับ ห้าสิบสอง เมตร
ห้าสิบหก พี่ขอโทษ
เอาห้าสิบหก เมตร ยาวไปหน่อยไม่เป็นไรครับดีกว่าสั้นลงมา
ห้าสิบหก ใช่ค่ะ ตรงนี้ ห้าสิบหก เมตรนะคะ แปลงนี้ซึ่งแปลงสุดท้ายเนี่ย
อืม
เขาจะติดลำเหมืองสาธารณะสองด้านก็คือด้านหน้าแปลง
ครับ อ่าโอเคนี่ผมอธิบายใหม่
อ่า
นี่นะครับท่านผู้ชมก็คือ อ่าที่เราเดินมาเนี่ยตลอดแนวที่เราเดินมานะครับมันเป็นเหมืองสาธารณะคู่กับทางที่เราเปิดนะครับแล้วก็แปลงสุดท้ายมันจะมีลำเหมืองซึ่งใหญ่กว่าที่เราเดินมาอีกนะครับเป็นเหมืองเส้นหลักนะครับ
ใช่ค่ะ ประมาณสี่เมตรอะ ใช่ค่ะตรงนั้นน่ะ
ประมาณสี่ถึงห้า เมตรนะครับ ก็สามารถใช้น้ำได้ ก็คือฝนตกอะไรเงี้ยมันก็ขังอยู่ในส่วนนั้นอยู่แล้วนะครับ
ใช่เราสามารถดึงน้ำมาใช้ในแปลงที่ดินของเราได้เลยลดลดต้นไม้อะไรเงี้ยได้เลยนะคะ
ครับ เฉพาะหนึ่งไร่เนี่ยพอเลยนะ
ใช่ค่ะ
ส่วน ผมมีข้อแนะนำอย่างที่ว่าแปลงสองไร่ใครซื้อก็ขอน้ำบาดาลเขาใช้หน่อย <laughs> สูบมาใส่สระแล้วก็จ่ายค่าน้ำเขา
<laughs> อ่ะ ใช่ ด้านหลังที่เห็นไปนั่นคือทิศเหนือนะคะเพราะว่า
ครับ ทิศเหนือนี่มีลำห้วยนะพี่อ้อยนะครับนี่ทิศเหนือนี่มีลำห้วยนะ
อ่า แต่มันจะไม่ได้ติดของเรามันจะไปติดของเพื่อนบ้าน
แต่ไม่ไม่ติดของเราแต่ว่ามันก็มาเหมืองเส้นที่ผมบอกเส้นหลัง
ใช่เขาจะมาติดแปลงสุดท้ายคือ
นะครับ ทุกปีนี่น้ำดีมากนะครับ
ใช่ลำเหมืองเนี่ยเขาจะไปติดแปลงที่แปดแปลงเดียวแต่มันจะมีด้านหน้าของเราที่ได้ทุกแปลงอยู่แล้วลำเหมืองทุกแปลงอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ นี่นะครับผมแผนกล้องตอนที่ผมเดินกลับไอ้มาเมื่อกี้นี้นะครับ
อืม อ่ะ ถนนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะแปลงที่ดินของเราเนี่ยก็คือจะมีอ่ะถนนที่เราทำให้อยู่แล้วคือถนนห้าเมตรเป็นทางสาธารณประโยชน์โรยด้วยหินคลุกนะคะแล้วก็
ครับ
แปลงที่ดินจะอยู่ห่างจากโลตัสหนองฉางเพียงเจ็ดกิโลเมตรนะคะ
ครับ
ทางเข้าออกสะดวกนะคะแล้วก็อยู่ห่างจากถนนเส้นหลักสามสามสามเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยด้านหน้าเนี่ยแค่หนึ่งกิโลเมตรนะคะก็จะเป็นแหล่งชุมชนเลย
ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็อยู่ห่างจากวัด
เดินเดินทางสะดวกนะครับแล้วก็ไม่ต้องไป
อืม
คือยังไงอ่ะมัน คือมาจากอุทัยก็แวะเลยหนองขยางแล้วก็แวะซ้ายมาถึงที่เราเลยเนาะสะดวกมากนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อยู่ห่างจากวัดมงคลรัตนคีรีเนี่ยแค่สอง สองกิโลนะคะ
ครับ
ห่างจากตัวเมืองไทยสิบหกกิโลนะคะ
ครับ
แปลงที่ดินของเราก็จะเป็นแบบนี้เลย
ซื้อทิ้งไปก็ได้เนาะ
ใช่ซื้อเก็บไว้
ใครสนใจก็มาพูดมาคุยกันนะครับ
ลองมาดูแปลงที่ดินก่อนได้นะคะอ้อยกับน้องเล็กยินดีพาให้ชมพาชมก่อนนะลองมาดูลองมาเลือกลองมาคุยเรื่องเรื่องของแปลงที่ดินลอง
ครับ ใคร ขายตังค์ไม่พอในตอนนี้บอกน้องผ่อนได้ไหมอะไรก็คุยกันได้นะ
อ่ะ ใช่ค่ะลองลองมาดูได้เลยนะคะเพราะว่าทางเราเนี่ยอยากให้คนที่มีแบบงบน้อยๆอยากอยากมีแปลงที่ดินไว้สำหรับปลูกบ้านอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ได้ได้มีพื้นที่เป็นของตัวเองนะคะ
อย่างน้อยก็หายใจเต็มปอดเนาะอยู่บ้านนอกนะ
ใช่ค่ะ ก็รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันที่แปลงที่ดินได้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เราแบ่งแบ่งแปลงไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ ครับ
รอแค่โฉนดออกนะคะเพราะว่าเราเพิ่งรังวัดไป
ครับ เรารังวัดไว้หมดแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ทุกหลักเขตมีไอ้ทุกหลักมีหลักเขตหมดนะครับ
มีหลักหมด ใช่ค่ะ ทางเราจัดการ
มีหมายเลขบอกหมดอัปเดตหมดแล้วครับ
ใช่ค่ะเรารอแค่โฉนดอย่างเดียว
โฉนดก็ใหม่มากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ลองมาชมแปลงที่ดินของเราก่อนได้เลยนะคะ ถ้าอยากได้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติม
ครับ
สามารถติดต่อทางเราได้เลยก็คือเบอร์
ครับ
ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ นะคะ
มาอยู่อุทัยกันเนาะ
ใช่ค่ะ
อุทัยเมืองสงบ
หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวอ้อยจะขึ้นเบอร์ทั้งของอ้อยและของน้องเล็กไว้ให้นะคะ อ้อยกับน้องเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ